อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา เอฟซีแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ้าว จักเว้าฮอดไสแล้วล่ะ เมื่อกี้นี่มีสายโทรเข้า ก็เลยคุยสายเอฟซีหรือว่าคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นโทรมา เพิ่นก็เสียใจนำ เพิ่นก็อยากคุยกับแม่ครัวอยู่ อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ครัวอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลืมบุญคุณ นี่ก็เป็นบุญคุณที่อันยิ่งใหญ่ มีกำลังใจนำก็คือหมายถึงว่าพี่น้องเอฟซียืนเคียงข้างแม่ครัวเนาะค่ะ กะพยายาม แม่ครัวก็สิพยายามทำให้ดีที่สุด คือตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้กะถือว่าบ่เต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นงานที่คิดบ่ถึงเนาะค่ะพี่น้อง คำว่าคนเป็นแม่เนี่ย คิดพ้อลูกปานใดก็ยังน้ำตาไหลบ่เซาเนาะคุณแม่เนาะ แต่แม่ครัวก็สิพยายามเนาะค่ะ เอา น้องเอวาแม่ครัวก็ลงไปแล้วเมื่อกี้นี่เนาะค่ะพี่น้อง หลายๆ คนอาจจะเห็น หลายคนก็สิบ่ทันเห็น ก็ยังรอแม่ประจิต แล้วก็ยังรอแม่ยโสอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็รออาจารย์หลายๆ อาจารย์ผู้เคยติดตามเฮา ผู้เคยลงช่องประกบคู่กันเนาะค่ะ เอา คลิปนี้มาเบิ่งของไผ แม่ครัวลงวันที่ 16 เพิ่นว่าบ่แม่นเด้อแม่ครัวว่าซั่น เพิ่นว่าวันที่ 17 เลขออกวันที่ 17 เด้องวดนี้ กำลังสิเขียนลงโตแล้วล่ะ พี่น้องจำได้บ่ แม่ร้อยเอ็ด งวดวันที่ 16 ธันวาคม แม่ร้อยเอ็ดให้มา 88 สองตัว ออกตัวใด ออก 6 โอ้ ออก 863 8 สองตัวงวดนั่นนั่น คลิปแรกนั่น แม่ร้อยเอ็ดให้ 88 88 มาสองตัว เลขมาเข้าหลักร้อยคือ 863 เนาะ มาเข้าที่ 863 บาดนี้รอบวันที่ 2 รอบวันที่ 2 ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ แม่ร้อยเอ็ด แม่ร้อยเอ็ดให้ 8 กับ 0 เข้าที่ 0 นี่เป็นงวดที่ 3 ที่เฮาลงแม่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แรกให้ 8 สองตัวก็เข้า 863 เข้าที่หลักร้อย รอบนี้ให้มา รอบเมื่อกี้นี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ แม่ร้อยเอ็ดให้มา 8 กับ 0 เข้าที่ 0 รางวัลเลขที่ออก 209 เนาะพี่น้องเนาะ เลขรางวัลที่ออก 9209 บาดนี้งวดนี้มาตามต่อกัน แม่ร้อยเอ็ด สำหรับน้องเอวา ผู้โชคดีกับน้องเอวา แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่น คุณยายน้องเอวาก็ขอบบุญขอบคุณมาทางแม่ครัวเนาะค่ะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปหาเอฟซี ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อ น้อง เพราะว่าที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจให้กับน้องเอวาเนาะค่ะ ทางคุณยายแม่น้องเอวากะฝากขอบคุณมาเป็นการยิ่งใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ยามเราจนมีคนดูเรา เพิ่นว่า ยามเราจนก็มีคนดูเรา เพิ่นกับซึ้งในน้ำใจของพี่น้องเอฟซีอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิพยายามหาตัวเลขที่แม่นๆ หรือว่าคือจั่งจับคู่เข้าสามตัวจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็จับมาให้แม่ครัวอีหลีอยู่ แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้ลงเพราะหยัง เพราะว่าแม่ครัวก็ยุ่งๆ ในการในงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัย บ่ซั้นก็พี่น้องก็สิถืกเลขสามตัวเนาะ เอา บ่เป็นหยัง เริ่มต้นปีใหม่ ปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องนี่เด้อ บาดนี้เด้อ เป็นงวดแรกของปีใหม่เนี่ย เป็นงวดที่ 2 บ่ เป็นงวดที่ 2 ของปี 68 เมื่อกี้นี่แม่ครัวอ่านคอมเมนต์กะอ่านบ่ทันเบิดดอก อ่านหน่อยๆ ยังกะบ่ทันมีเวลาอ่านปานใด เพิ่นว่าแม่ประจิต แม่ยโส แม่ร้อยเอ็ด แม่นาทม แม่อิหยัง เพิ่นว่ารอนำแม่ครัวเด้อ แม่นทุกโต รอเบิ่งนำแม่ครัวว่าตัวเลขของแต่ละอาจารย์นี่แม่นทุกโต บาดนี้เฮามีปักหลักสิบหลักหน่วยคือสองสามเจ้า เฮาก็เอาสองสามเจ้าตัวนั้นละมาปักหลักพี่น้อง ให้มาเป็นหลักหน่วยหลักสิบ ส่วนผู้หวังดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนผู้หวังดีสำหรับเลขล่าง นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้หวังดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สถิติล่าง เลขวิ่งล่างผู้หวังดี นี่ค่ะ สถิติเลขล่างของผู้หวังดี ละบาดนี้เพิ่นมีโตจับคู่ให้คือมีสี่ งวดที่ผ่านมา เพิ่นจับคู่ให้มีสี่ แต่ว่ามีอีกชุดหนึ่งคือ 1 กับ 2 มาประกบคู่กับระหว่าง 5 6 7 เพิ่นเอา 4 มาให้ตัวเดียว แม่ครัวก็เลยจับเป็นสองชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวก็เลยจับ 45 46 47 แล้วก็ 41 42 ที่เพิ่นจับให้ บาดที่นี่ตัวประกบอีกชุดหนึ่งก็มี 1 กับ 2 แม่ครัวก็เลยมาประกบใส่ 5 6 7 ก็เลยเป็นเข้า 51 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่หลายตัว บ่ต้องเอาไปขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนี่ บ่ต้องเอาไปขึ้นบน ซื้อล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียว อันชุดบนคือน้องเอวา อันนี้เป็นชุดล่างของผู้หวังดี ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวมีประกบให้คือเก่า แม่ร้อยเอ็ด สรุปแล้วก็คือ 4 ตัวเดียว แต่ว่าคือพี่น้องจำได้บ่ แม่ร้อยเอ็ดลงให้เฮาคือ 88 สองตัว รอบวันที่ 16 ธันวาคมหั่น เพิ่นให้ 88 มาสองตัว เลขก็เลยไปออก 863 รอบเมื่อกี้นี่ เพิ่นให้มา รอบเมื่อกี้นี่เพิ่นให้มาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ 8 กับ 0 เข้าที่ 0 รอบนี้เพิ่นให้มาบาดนี้ 44 อ่ะ พี่น้องพิจารณาไว้สักก่อนเด้อ ว่าแม่ร้อยเอ็ด เอฟซีก็ขอกันเข้ามาหลายเด้ สำหรับแม่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ แม่ครัวก็ยังลงคลิปบ่เต็มที่ปานใดเด้อค่ะพี่น้อง รอใจเย็นๆ ก็สิพยายามค่อยดีขึ้น ดีขึ้นเนาะค่ะ อ่ะ สำหรับแม่ร้อยเอ็ดวันที่ 17 มกราคม 68 แม่ร้อยเอ็ดวิ่งบนล่าง 4 ตัวเดียว แต่ว่าเป็นหยังคือว่าจับ 44 เพิ่นว่าสองสูตรมันมาส้นกัน เพิ่นก็ลงเอาไปตามนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็คือ 4 ตัวเดียว จะไปบนล่าง สิไปซื้อตัวใดติดตัวใดก็ให้มี 4 4 ค่ะพี่น้อง 4 วิ่งบน 4 วิ่งล่าง 4 ไม่เสียหลายพี่น้อง ตัวเดียว วิ่งบน 4 วิ่งล่าง 4 เนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทาง เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แม่ครัวแน่เด้อ กดแชร์ให้แม่ครัวนำแน่ เพราะแม่ครัวมีกำลังใจ มีว่าพี่น้องยืนอยู่เคียงข้างแม่ครัวเนาะค่ะ เอา ขอบบุญขอบคุณแม่ร้อยเอ็ดที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัวเนาะค่ะ แม่ครัวก็บ่มีแนวสิ่งใดที่จะตอบแทน ก็ขอให้แม่ร้อยเอ็ดเดินทางไปไสไกลๆ ขอให้ปลอดภัย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ร่ำรวยน้ำใจไปนานๆ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องโชคดี ใส่ปี 68 ตลอดปี 68 ถึงปี 69 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ